สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ก็มาพบกับ Kru Pui อีกแล้วนะคะ ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม แล้วพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมันคืออะไร ไปดูกันเลยค่ะ พื้นที่คือปริมาณของพื้นผิวหรือรูปร่างสองมิติที่แสดงถึงขอบเขตเนื้อที่ในแนวแผ่นระนาบ หรือพื้นที่สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นปริมาณสีที่ทาเท่าที่จำเป็นที่จะทาผิวหน้าในครั้งเดียว ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกัน ก่อนอื่นนะคะเราจะทำการเปรียบเทียบระหว่างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันก่อน ตรงนี้ของครูนะคะก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านั่นเอง ซึ่งจะมีด้านนี้คือด้านความกว้างนะคะ แล้วก็ด้านแนวนอนตรงนี้คือด้านความยาว ซึ่งสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้จะได้เท่ากับความกว้างคูณความยาวนั่นเองค่ะ เมื่อเราแบ่งส่วนหนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ และหลังจากนั้นเราลากเส้นทะแยงมุมระหว่างมุมทั้งสอง จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราตรงนี้นะคะ เส้นทะแยงมุมที่เราแบ่งครึ่งนี้จะแบ่งออกเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งสองรูปค่ะ เมื่อลากสามเหลี่ยมมุมฉากทั้งสองรูปออกมาประกบที่หัวและท้ายของสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะคะ เราก็จะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีส่วนของเส้นที่ตั้งฉากระหว่างฐานนี้นะคะ เราเรียกว่าความสูง และ ส่วนของเส้นแนวนอนตรงนี้เราเรียกว่าความยาวของฐานค่ะ ซึ่งก็จะได้สูตรของมันนั่นก็คือความสูงคูณความยาวฐานค่ะ ดังนั้นนะคะ สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ เท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐาน ซึ่งจะมีหน่วยความวัดเป็นตารางหน่วยนะคะ เช่น ตารางเซนติเมตร ตารางเมตร และตารางกิโลเมตร เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการทดลองหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกันค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลย ให้นักเรียนพิจารณารูปสี่เหลี่ยม ABCD นี้นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐาน จากรูปนะคะ เราจะเห็นว่าความสูงก็คือเส้นที่ลากจาก เส้นด้านบนลงมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ตรงนี้มีความยาวเท่ากับ2เซนติเมตร ต่อมาความยาวฐานของเรานะคะ ก็จะเท่ากับ 3.5 เซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้จะมีพื้นที่เท่ากับ 2 คูณด้วย 3.5 นะคะ เมื่อคูณกันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 7 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ พื้นที่มีหน่วยการวัดเป็นตารางหน่วย เช่น ตารางเซนติเมตร ตารางเมตร และตารางกิโลเมตร เป็นต้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในส่วนของสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันค่ะ เราจะทำการเปรียบเทียบระหว่างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันก่อนนะคะ ตรงนี้ของครูก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เส้นที่ลากจาก ฐานด้านหนึ่งไปยังฐานอีกด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ โดยที่เส้นนี้ตั้งฉาก เราจะเรียกมันว่าความสูงค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ กับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เส้นที่ลากจากฐานด้านหนึ่งไปยังฐานอีกด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและตั้งฉากกับฐานนะคะ เราจะเรียกมันว่าความสูง ต่อมาเส้นที่ตั้งอยู่บนพื้นนะคะ เป็นเส้นแนวนอนนี้เราจะเรียกมันว่าความยาวของฐานนั่นเองค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จะมีด้านตรงข้ามขนานกัน และด้านแต่ละด้านยาวเท่ากัน นั่นแสดงว่าจะมีด้านยาวเท่ากัน2คู่เหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ดังนั้นการหาพื้นที่เราจึงใช้สูตรเดียวกัน นั่นก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐานเช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปลองทำการทดลองหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกัน ให้นักเรียนพิจารณาที่รูปนี้นะคะ สี่เหลี่ยม JHIK นี้ เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐานนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่1เราจะเห็นได้ว่าความสูงของพื้นที่สี่เหลี่ยม JHIK นี้สูงเท่ากับ 4.5 เซนติเมตรนะคะ และความยาวฐานของรูปสี่เหลี่ยม JHIK นี้ยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้จะมีพื้นที่เท่ากับ 4.5 คูณด้วย 5 ได้ผลลัพธ์คือ 22.5 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีที่ 2 กันก็คือ นอกจากสูตรความสูงคูณด้วยความยาวฐานแล้วเรายังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเศษ1/2คูณด้วยผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมค่ะ จากรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่าเส้นทแยงมุมนะคะ JI นี้ ยาวเท่ากับ 9 เซนติเมตร และเส้นทแยงมุม HK นี้ยาวเท่ากับ 5 เซนติเมตรนะคะ ผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมของเราก็จะเท่ากับ 9 คูณด้วย 5 เท่ากับ 45 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้จะมีพื้นที่เท่ากับเศษ1/2คูณด้วย 45 ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ 22.5 ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูในส่วนของอักษรย่อของหน่วยวัดพื้นที่หน่วยต่างๆกันค่ะ อักษรย่อของเรานะคะก็จะมีหน่วยวัดพื้นที่ก็คือตารางเซนติเมตร ซึ่งมันยาวจังเลยเราสามารถเขียนในรูปแบบของตัวย่อได้ก็คือตารางเซนติเมตรเขียนเป็นตร.จุด สม ตารางเมตรจะเขียนเป็นตร.จุด ม. จุด และสุดท้ายนะคะ ตารางกิโลเมตรก็จะเขียนเป็นตร.จุด กม. จุด ทีนี้นะคะเราไปลองทำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกัน ตัวอย่างของครูนะคะกำหนดว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปหนึ่งมีความยาวฐาน 64 เซนติเมตรซึ่งยาวเป็น 2 เท่าของความสูง ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้จะมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร จากรูปนะคะกำหนดว่า รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้มีความยาวฐานด้านหนึ่งยาว 64 เซนติเมตรซึ่งจะเป็น 2 เท่าของความสูงนะคะ ในการจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เราก็สามารถหาได้จากสูตรที่ว่า ความยาวฐานคูณด้วยความสูง ดังนั้นเราก็จะต้องดูค่าของความสูงตรงนี้กันก่อนนะคะ วิธีทำความยาวฐานที่กำหนดคือ 64 เซนติเมตรจะยาวเป็น 2 เท่าของความสูง ดังนั้นความสูงตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น 64 หารด้วย 2 ซึ่งจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 32 เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้จะเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวของฐาน ก็จะได้เท่ากับ 64 คูณ 32 นะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 2,048 ตารางเซนติเมตร คำตอบของเราก็คือ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 2,048 ตารางเซนติเมตร ทีนี้นะคะเราก็มาอยู่ในช่วงของการทำแบบฝึกหัดกันแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 45 47 และ 52 นะคะ ได้เวลาบอกลากันอีกแล้ว ขอบคุณนะคะที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ